ไปแม่สลองได้จากจุดนี้ 40 กิโลนะครับทล107 เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นทล1089 นะครับ ที่วิ่งอยู่นี้คือทางหลวงแผ่นดินหมายเลข1นะครับ ถ้าตรงไปตรงไฟเขียวนั้นก็จะไปแม่สายนะครับ วิ่งไปอีกประมาณ 5 กิโล ก็จะเป็นเส้นทางหลักเลี้ยวซ้ายเส้นทางหลักขึ้นดอยแม่สลองนะครับ แต่อันนี้เราจะไปเส้นทาง ถ้าเป็นเส้นทางง่ายก็คือไปถึงวิ่งไปถึงกิ่วสไตล์นะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาเป็นตัวยูอ้อมกลับมาแม่สลอง แต่ถ้าจะตัดเราก็จะไปทางตัดเลยนะครับ ก็คือมาทางเส้นกับทาง กิ่วสไตล์นี่แหละ แต่จะตัดขึ้นตรงบ้านห้วยหินฝนนะครับ
ใต้ฝน
ร้อนป่าตึง
นะร้อนป่าตึงแล้วนี่เขากำลังจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะ
หนทาง ภูเขามันเขียว
กล้วยเห็นก็มีกล้วยกับไอ้ ฟักมนคนเดินข้ามนี่นะ
จะเจอป้าย กมที่ 51 13นะครับเรียกว่ากมที่219ถ้ามาจากเชียงใหม่นะ นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้แม่ใหญ่ขาวครับสวัสดี The People ครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ติดตาม CHANGOK TOUR ONLINE ครับ วันนี้รับผิดชอบต่อสังคมครับระมัดระวังตัวเองเพื่อรักษาผู้อื่นนะครับ เราอยู่บนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 107 นะครับ แล้วนี่เป็นทางถนนไม่มีชื่อนะครับ เป็นทางตัดขึ้น ดอยแม่สลองจากทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 107 เพียง 10 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็เป็นเส้นทางขึ้นดอยแม่สลองที่ใกล้ที่สุดสั้นที่สุดแล้วก็ชันที่สุดนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะสอนแม่บ้าน ขับขึ้นไปพร้อมกับทุกๆท่านแล้วกันนะครับ ถ้ามาจากเชียงใหม่ตรงนี้ทล107 ก็กมที่219นะครับ ถ้ามาจากถนนพหลโยธินนะครับ แม่จันเชียงรายเนี่ยก็กมที่ 53 แถวบ้านห้วยหินฝนนะครับ ก่อนขึ้นสะพานนะครับ เราวิ่งไปตรงนี้อีกประมาณเนี่ยทล107 อีกไปประมาณ 10 กว่ากิโลนิดๆนะครับ ก็จะเจอแยกกิ่วสไตล์เลี้ยวขวาไปยูตัวยูเทิร์นยูขึ้นดอยแม่สลอง เส้นนั้นก็คือจะขึ้นง่ายที่สุด แต่เส้นนี้จะสั้นที่สุดตรงชันป้ายด้านหลังอะไรต่างๆ ก็จะบอกนะครับ จริงๆ แล้วเขาบังคับให้เฉพาะรถขับเคลื่อน4ล้อด้วยนะ เมื่อก่อน แต่เดี๋ยวนี้ก็ด้วยการว่าคมนาคมมันดีขึ้นอะไรดีขึ้นนะครับ ก็สามารถที่จะใช้รถเก๋งรถทั่วไปรถอะไรผมเคยเอามิลาดขึ้นสมัยตรงนี้เป็นทางดินด้วยนะครับ แต่ก็อาศัยส่งหน่อย ก็เสี่ยงต่อความเสียหายหน่อยก็ ใช้ความระมัดระวังนะครับ ประมาณนี้ขึ้นไปนิดนึงนะครับ ก็จะเจอเขาเรียกว่าบ้านนาแบ 2.3 กิโลเมตรนะครับ บ้านนาแบเราก็เบี่ยงออกซ้ายนิดนึงนะครับ แล้วก็เจอโรงเรียนราชพัฒนา เจอวัดพระธาตุสันติธรรมนะครับ หรือบ้านธาตุแล้วก็ลงบ้านกลางนะครับเลี้ยวขวาก็เป็นเส้นทางหลักนะครับ ในการลงดอย แม่สลองเลี้ยวซ้ายก็ขึ้นดอยแม่สลอง ให้แม่ใหญ่ขาวลองขับดูไม่ยากครับเขาเคยผ่านเส้นทางโหดๆหลายเส้นทางหลักการง่าย ๆ คือใช้เกียร์ให้สัมพันธ์กับความเร็วนะครับ แล้วก็ใช้รอบให้เหมาะสมนะครับ ถ้าแรงบิดอยู่สูงหน่อยก็อาจจะต้องลากรอบช่วยเท่านั้นเอง ก็เดี๋ยวจะขึ้นด้วยเกียร์ออโต้นี่แหละเพราะหลายๆท่านก็จะกลัวเกียร์ออโต้ง่ายมากครับก็ปรับมาเป็น manual แล้วก็โยกให้มันสนุกนะครับจะใช้เกียร์ต่ำเพราะว่าเราจะเห็นป้ายว่าเตือนเลยว่า use low gear นะครับถ้าเจ้าของพื้นที่เขาจะมีรถทุกประเภทใช้เลยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้านักท่องเที่ยวคนอื่นที่ไม่ชำนาญเส้นทางอะไรต่างๆก็แนะนำให้เป็นรถกระบะ หรือรถดีเซลจะปลอดภัยกว่า แต่ถามว่ารถเก๋งรถอะไรสมัยนี้มาได้ไหมมาได้นะครับ ก็เร่งส่งนะครับ แล้วก็รู้จังหวะดูCHANGOK TOUR ONLINE เยอะๆแล้วจะเข้าใจ เดี๋ยวเป็นยังไงไปชมกันครับCHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดครับไปครับ ด้วยนะครับก็ปรับเบาะให้เหมาะสมกับตัวเองนะนี่เกียร์ออโต้6 speed นะครับ แล้วก็ตัวนี้แรงบิดจริง ๆ มันจะอยู่นู่นนะ2,500 3,000 รอบนะครับ ก็ใช้ไป แต่อันนี้คือจะสอนใช้ทั่วไปเลยนะครับ จริง ๆ แล้วใช้ use low gear ที่ป้ายเขาบอกนะครับ ก็คือใช้เกียร์ต่ำ ให้สัมพันธ์กับความเร็วไม่งั้นมัน heat ครับ <laughs> กดคันเร่งคันนี้มันจะแรงกว่าคันดำนี่ขาวจะงงหน่อย
คันดำ
เวลาใช้ นะครับ เวลาใช้แตรนะ ให้ใช้ก่อนเข้าโค้ง ถ้าเห็นแล้วไม่ต้องไปบีบนะครับ ถ้าไม่เห็นบีบก่อนจะไม่ดราม่านะฮะ ไปเรื่อยๆ แล้วก็ มี smart gauge มีอะไรดูความร้อนก็จะดีครับ อันนี้ฝนตกด้วยวันนี้ก็จะเห็นว่ามัน ชุ่มฉ่ำหน่อยนะครับ เนี่ย อันนี้ถ้ามองไม่เห็นปุ๊บบีบแตรไว้ ถ้าเห็นแล้วไม่ต้องบีบ มานั้นนะครับ แล้วก็ควบคุมสติให้ดีอ่ะ อันนี้รถสวนมาเป็นระยะนะครับ รถเจ้าถิ่นนะ ชิวๆนะครับ ไม่ใช่ข่าวนี่มันขึ้นไป 87 แล้วนะครับ เดี๋ยวสักพักนึงผมจะให้เขาตบมาเป็น manual นะครับ แล้วก็ใช้เกียร์ต่ำลากขึ้นไป อันนี้จะชันละ โอเค ตบมา แป๊บนึง ปึ๊บขวา แล้วมันจะลงมาเกียร์หนึ่งนะครับ คราวนี้ก็ลากรอบเห็นไหมสังเกตไหมว่า ไอ ความร้อนลดลงเลยนะครับ แล้วอย่าลืมใช้แตรให้เป็นนิสัย ถ้าไม่เห็น ถ้าเห็นแล้ว โอเค ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่คนขับนะครับ ถ้าเขาเห็นเขาก็จะไม่บีบประมาณนั้น แล้วก็เอากระจกลงแง้มลงนิดๆ จะได้ยินเสียงที่เขาตอบรับกลับมา ถามว่าชันแค่ไหนก็แค่หน้าตั้งให้เฉย <laughs> นี่นะครับ
ตั้งบอกให้ตรงนะ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวคนจะ
นี่นะครับ ระยะทาง เกียร์ต่ำลากไปลากไป ถ้าอยากจะเร็วก็ paddle shift ได้นะครับ เป็นเกียร์2นะ อย่างเงี้ยเขาคล่องอยู่แล้วล่ะ ครับ การมี paddle shift ก็ง่ายไม่ต้องละมือมานะครับนี่อย่างนี้มองไม่เห็นบีบแตรไว้เลย โอเคแค่นั้นแหละ เผื่อรถพุ่งปี๊ดลงมานะครับ
แต่ก่อนเส้นนี้มันจะเป็นลูกรังเนาะ
ใช่
แล้วก็จะเป็นร่องน้ำ
ออฟโรดเลยแหละ ออฟโรดเลยแหละ
<laughs> ออฟโรดเลยใช่ มันก็จะเสียวสอยตอนนี้มัน
ใช่นี่มีป้ายแดงนะครับจุดนี้แหละที่มีผู้เสียชีวิตนะครับ ชันไม่ชันนะครับก็จะประมาณนี้นะหน้าตั้งอ่ะ ขาขึ้นจะไม่เท่าไหร่นะครับขาลงก็จะต้องใช้ engine brake ให้เป็นแล้วก็เบรกบ่อยเบรกบ่อย นะครับขาขึ้นจะดูแค่ว่า heat ไม่ heat ก็คือดูว่าใช้ torque เหมาะสมไหมนะครับเอาง่ายๆก็ขึ้นทางนี้ต้องหูอื้อ นะครับ สวยนะ ตอนนี้ความร้อนอยู่ที่ 88 องศาเซลเซียสนะครับ ใช้เกียร์ 2 นะ รอบก็อยู่ประมาณ 2,200 นะครับ คือสาเหตุที่ผมจะไม่บอกว่าใช้เกียร์ใช้รอบอะไรนะครับ เพราะสถานการณ์มันต่างกันบางทีมีรถสวน บางทีบรรทุกหนักบรรทุกเบา บางทีแรงบิดของรถแต่ละคันไม่เท่ากันอะไรต่างๆ ก็ระมัดระวังนิดนึง ก็ระมัดระวังนิดนึงนะ มันมีพอดีเด็กวัยรุ่นมาจากต่างจังหวัดด้วยอะไรด้วย
แต่ไม่กล้าขึ้น
เขาไม่กล้าขึ้นนะครับกำลังจะ
ทางวนออก
บุกรถกลับทางเดิมนะครับ เมื่อก่อนตรงนี้มันจะแคบนะครับตัดต้นไม้ออก นะครับ ปิดๆนิดนึง
จุดอันตราย
มันมองไม่เห็นไง ลงเลยเราออกซ้ายเราไม่ขึ้นบ้านอาแบนะครับออกซ้ายหลบหมู่บ้านไป
ถ้าตรงไปมันก็ เข้าหมู่บ้านเนาะ
ไปทางเดียวกันนั่นแหละใช่
เด็กน้อยมันก็อ้อมหมู่บ้านไป
ใช่ ถ้าไม่เห็นเนี่ยปิดๆไว้ก่อน2จังหวะนะครับเราขึ้นดอยอย่างเงี้ยเอากระจกลงนิดนึงฟังเสียง เป็นไง สิ่งเห็นไหม มันจะชอบมีรถมาจังหวะ เข้าโค้งเสมอนะครับ นี่แล้วขอบๆก็จะเป็นเหว
มันก็จะมีเยลลี่
เยลลี่ <laughs> เยลลี่ดอยโซนนี้โซนบ้านอาแบนะครับก็จะมีหมู่บ้านอยู่ประมาณ30หลังคาเรือนนะครับ ประมาณนี้คนก็อยู่หลายร้อยคนอยู่ นะ ก็จะมี รถเก๋งมาเยอะขึ้นนะครับเมื่อก่อนเนี่ยมาไม่ได้แล้วเมื่อก่อนต้องเป็นกระบะไมตี้เอ็ก ส่งขึ้นดอยกันมาเลยทีเดียว <laughs> แล้วก็มีพันโซ่ผมเคยบวชอยู่ข้างบนนะครับก็เคยได้เห็นชาวบ้านเอาโซ่เอาอะไรพัน ล้ออยู่ถ้าลงมาเส้นนี้นะครับแล้วปกติเขาก็จะลงไปเส้นอากิวสไตล์หรือไม่ก็แยก สามแยกบ้านอีก้อนะครับ ผมเคยมาทำกิจกรรมโรงเรียนเนี่ยนะครับโรงเรียน บ้านลาดพัฒนา
ตรงนี้เป็นร้านกาแฟ
ใช่ เมื่อก่อนนี้ไม่มีตึกไม่มีอะไรเลยนะครับตึกพวกเนี้ยที่เป็นบ้านพักของนักเรียน ที่เป็นโรงเรียนประจำเนี่ยไม่มีละเดี๋ยวนี้เขา มีโครงการมาเยอะนะครับ เราก็ไปโรงเรียนอื่นต่อ
อืม
<laughs> เพราะถือว่าโรงเรียนนี้เจริญแล้วนะครับ มีประปาภูเขาละ
มีร้านกาแฟด้วยนะ
ร้านกาแฟ ที่นี่เป็นสปก.นะครับสลับกับพื้นที่ของอนุรักษ์ก็คือของกรมป่าไม้สลับกับพื้นที่ของทหารนะครับเพราะว่าถ้าเป็นของทหารเนี่ยจะเลยพระธาตุศรีนครินทร์ออกไปนะครับ เพราะว่าติดกับชายแดนนะฝั่งลาดฉานนะครับ
อืม
ประมาณนั้น ถนนสวยใช่ในบ้านเขาเรามาเส้นนี้นะครับแล้วเส้นชันอีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นมาจากสามแยกบ้านอีก้อจากแม่จันนั้นก็ถือว่าชันสูสีกับเส้นนี้นะ
แต่ถ้ามาขับสบายมาทางนี้ดีกว่า
ครับ ถ้าเอาเร็วสบายมานี่ดีกว่า จุดชันสุดๆเนี่ยมันจะพีคจริงๆแต่มันนิดเดียว
มันเนี่ยมันสั้นๆนะ
แต่อันนั้นมันชันต่อเนื่องนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ชันเท่าเส้นนี้นะ
อืม
แต่ถ้าจะเอาความชันก็คือเส้นนี้แต่ถ้าเอาความ ชันที่น้อยลงนิดนึงและต่อเนื่องก็เส้นหลัก
มันคดเคี้ยวไงอันนั้นอ่ะ
นะครับคดเคี้ยว ประมาณนั้น
ผู้โดยสารก็จะเวียนหัวเอา
เอาเส้นผู้โดยสารลุ้นก็เส้นนี้จะเอาเส้นเวียนหัวก็ไปเส้นหลักแต่จะเอาเส้นตะตอนยอนก็กิวสไตล์
หนุนอยู่สไตล์
ใช่ครับเพราะว่ามันวิ่งเป็นตัวยู
มาแล้วมันแบบ
ใช่โอ้ย
หลงทางไปทางไหนเนี่ยมองตรงไหนก็เป็นแต่ดิน
ใช่อันนี้หมู่บ้านเขาปิดนะครับไม่ให้เข้าเนาะเนื่องจากสถานการณ์โควิดบางหมู่บ้านก็ปิดเลยไม่ต้อนรับแขกนะครับ
อืม
ไม่ให้เข้าไม่ให้ออกนะครับ ประมาณนั้น ก็เป็นประชาคมหมู่บ้านนะเนาะและฝ่ายปกครองที่จะดูแลกัน นะครับด้านบนนี้ก็นะพ่อหลวงหรืออะไรต่างๆเป็นผู้ดูแลนะครับ
นี่เขาก็ตั้งด่าน
ให้เข้าเฉพาะคนในหมู่บ้าน
พอแล้วเนี่ย
นี่นะครับก็นี่โซนวัดพระธาตุสันติธรรมนะครับแอดเคยมาบวชที่วัดนี้นะครับมาบวชกับหลวงพ่อสันตินะครับเมื่อก่อนตรงนี้เป็นทางโคลนแบบเละเทะเลยนะชาวบ้านก็จะรถติดหน้าวัดกันเป็นประจำนะครับ ประมาณนี้ นี่ก็จะมีหมู่บ้าน มีชาวบ้านมีอะไรโซนนี้ที่มีตึกมีอะไรนี่เป็นสปก.นะครับเป็นที่บ้านอาแบของชาวบ้าน นะครับ เมื่อก่อนตรงนี้แคบๆน่ากลัวนี่ก็จะขยายกว้างออกมาตามยุคสมัยเนาะถนนก็มีการขยายพื้นผิวออกฝั่งละ2 คืบนะเพื่อรถสวนก็ได้
อืม
<laughs> เมื่อก่อนได้ลำบากมาก
ก่อนนี่แบบ ตัวรีบเลยแหละ
ใช่เวลาจะสวนกันนี่ต้องทำเขมวพุง เดี๋ยวข้างหน้านะครับประมาณกิโลหนึ่งก็จะเจอบ้านกลางนะครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาเข้าไป ไร่ชา101นะครับ ไร่ชา101นะ นี่จะเห็นว่ารถเก๋งรถต่างๆเขาก็เริ่มมากันแล้วเพราะถนนเขาขยายกว้าง ครับ ข้างหน้านี่ก็เป็นโรงเรียนบ้านกวางบ้านกลาง
กวาง เป็นกวาง
นะครับมัน
กลายเป็นกวางไปแล้ว
นี่นะครับมีห้องเช่าบ้านให้เช่า สังเกตว่าเขาจะเริ่มทำตึกทำอะไรกันได้แล้วเพราะว่ามีการแบ่งจัดสรรให้ราษฎรทำกินเป็นสปก.นะครับ ซิ่งมากเลยนะครับแม่ใหญ่ขาวใช้เวลาไม่ถึง15 นาทีเลยอย่างซิ่งอ่ะ นะครับ นี่นะครับตึกนี่เขาสร้างได้เพราะเป็นสปก.นะครับ
เป็นตึก สร้างใหม่เลยเนี่ย
ใช่เพิ่งจัดสรรเพิ่ง รังวัดกันชัดเจนตอนที่พรบป่าไม้พรบอะไรต่างๆกันปี 2562 เนี่ยแหละครับเดี๋ยวเราเลี้ยวขวานะครับข้างหน้ามันทร1234นะครับ
โครงการ 101 เดี๋ยวนี้เขาทำเป็นรีสอร์ทด้วยเนาะ
เป็นเส้นทางหลัก ใช่ นะครับก็เรามาระวังนิดนึงตรงนี้ถนนเขาจะอัดขึ้นมานะครับเนินเนี่ยเขาจะซัดขึ้นมาก็ระวังนิดนึงมันชัน เวลาเราจะเลี้ยวลงเลี้ยวขึ้นนะครับอันนี้ก็นี่เขาจะตบมาเลยเขาเก๋านะครับเราจะใช้เมนวลช่วยลง Engine Brake เพราะว่าถ้าใช้ถามว่าใช้ดีแล้วก็ไปตบที่ Paddle Shift เลยได้ไหมได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้ารถจอดช้าเกินไปมันใช้รอบไม่ถึงเนี่ยมันจะกลับไปเป็นที่ดีนะครับบางทีมันจะอยู่เกียร์5เกียร์6หรือเกียร์4มันจะต้องใช้เบรกแต่ถ้าเราตบเนี่ยมันจะไม่กลับไปเป็น D นะครับ ล็อกเกียร์ต่ำสุดไว้ที่เกียร์ไหนก็จะอยู่เกียร์นั้นเลยนะครับนี่คือความต่างเห็นไหมเจ๊เขาเก่าแหละคุณแม่ นี่นะครับ ฝนมาก็เขียวจะอุ่มเนาะลงมาเลี้ยวขวามาสักกิโลนึงนะครับก็ไร่ชา 101ใช่
ไม่ได้ฝนละ ช่วงนี้เชียงรายฝนตกเกือบทุกวันเนาะ
ฝนตกทุกวันตกมากตกน้อยก็ตกนะฮะ ประมาณนี้นี่ก็จะเจอแล้วนะครับอันนี้ข้างบนนี้นั่นเบอร์17นะครับก็ดูรอบนะไม่ให้ท้องมันไปถึงขีดแดงกัน เจ๊แกก็จะรักษาไว้ประมาณ 3,000 รอบนะครับแล้วก็เหยียบเบรกทีนะครับ 3,000 รอบเหยียบเบรกทีหนึ่งแล้วก็ใช้เกียร์2เกียร์1มั่งโอ้ตรงนี้มีรีสอร์ทมีอะไรเขาก็สร้างกันได้เต็มที่นะครับ นี่ของราชา101ราชา101นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวจะไปสรุปให้ฟังอีกทีนึงนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่มีใครเที่ยวเราก็สบายสบาย new normal เนาะขวาเดี๋ยวขวาเข้าไปซื้อชา ครับท่านผู้ชมครับก็จะเห็นนะครับเทคนิคง่ายๆใช้เวลาไม่เกิน15นาทีจากทางหลวงแผ่นดินหมายเลข107มาด้านหลังคือดอยแม่สลองก็คือไร่ชา101นะครับ ด้านล่างนี่เป็นเบอร์12ด้านบนข้างบนนั้นก็จะเป็นเบอร์17นะครับเดี๋ยวเราจะไปซื้อชากันเนาะนะครับก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ถ้าท่านมาดอยแม่สลองก็ขาดไม่ได้แหละนะครับในการ จับจ่ายใช้สอยกันนะครับแล้วก็ผมถือว่าเป็นชาที่โอเคที่สุดละนะครับ หลักใน3เส้นหลักที่ขึ้นมา ดอยแม่สลองไม่ว่าจะเป็นขึ้นทางแม่จันนะครับสามแยกอีก้อแล้วขึ้นมาผ่านทร1234ที่ด้านหลังกล้องนี่แหละนะครับเสียงรถวิ่งออกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับอันนี้คือถือว่าเป็นคดเคี้ยวสูงชันต่อเนื่องแต่ยังไม่ชันเท่าเส้นที่2ซึ่งเป็นเส้นกลางไปทางลัดซึ่งเราแนะนำให้มาเส้นนี้แหละที่ ผมกับแม่ใหญ่ขาว ขับขึ้นมาที่ แนะเทคนิคหรือสอนเมียขับขึ้นมานั่นแหละนะครับผมแนะนำให้มาเส้นนี้มันใกล้จาก10กิโลเมตรจาก เส้นทางหลักทร107แล้วตอนนี้ถนนทำดีมากนะครับถามว่ามันชันกว่าเส้นทางหลักทร1234ไหมชันกว่าแต่มันนิดเดียวนะครับมันแบบ เขาเรียกว่าเสียวแป๊บหนึ่งนะครับกับเสียวต่อเนื่องถ้าเลือกเอาแล้วกันเอาเล่นเอาเสียวสุดๆแป๊บเดียวดีกว่านะครับก็คือมาเส้น เขาเรียกว่าทร107นะครับกมที่53ถ้ามาจากแม่จันกมที่219ถ้ามาจากเชียงใหม่นะครับแล้วก็ตัดขึ้นมาผ่านโรงเรียนราชพัฒนานะครับผ่านบ้านกลางแล้วก็ออกมาทร1234หรือนะครับเอาแบบ normal normal เลยชีวิต normal มากนะครับก็วิ่งตรงไปทร107ถึง แยกกิวสไตล์นะครับเลี้ยวขวาแล้วก็ U turn U มาจนถึงเนี่ยนะครับจะเพิ่มระยะทางขึ้นไปอีกร่วมๆ20 โลนะครับก็ถือว่าชมวิวทิวทัศน์น่าจะได้ไอเดียแม่ไม่ใหญ่ขาวมาโชว์หน้าโชว์ตาหน่อยนี่นะครับ หล่อนขับซิ่งมากโอเคครับ CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีคร
บ๊ายบาย
ับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุด บ๊ายบาย